หนูรำหนูรำได้คำเดียวเดะหนูสิรำให้ครูฟังซื่อๆ
โอ้ยเนาะ ว่าจั่งใดเกาะ
เสียงตบมือเคยดังก้องกังวานนายภาพไม้
ผ้าไหม แม่ เอ้าบ่แม่นติ
ซื่น เลามักสิมีอันอิหยังสำเนียงของเลา
อืม เอ๊ะ แม่น แต่ครูเป็นนางเอกในดวงใจของครูเลยแต่สมัยแต่กี้คือกันแม่น
แม่ยิ้มบ่
บ่ละ
โอ้
น้อย วัชรินทร์
เนาะแม่นวัชรินทร์
อืม
อุ๊ยเลาเสียงดีแรงเดะค่ะ
นวลพิมพ์นาง
คือคุณครูมักเรื่องอันนวลพิมพ์นั่นบ่
โอ้ ครูมักทุกเรื่อง ครูมักสายเลือดกตัญญู
ที่เผาแม่นั่นบ่คะ
บ่ ขี้กระบอกแลกช้างตั่วพ่อแม่
โอ้แม่นอยู่มีเดี๋ยวช่องผู้ใดนี่แหมครูหนูเคยฟัง
โอ้แสดงว่าเขาตัด เขาตัดมา
บ่ค่ะ
อืม
นี่นี่นี่อันนี้
เออ อันนี้ล่ะโลดอะ ครูเป็นคนครูเป็นคนถ่ายเองเลยครูไลฟ์สดแล้วเขาเจ้าเอาไป
ครู ครูเป็นคนอัด บ่
อั่น ไปอันนี้ อันนี้เป็น เป็นไหว้ครู มันสิ มันต้องมีเสียงครูนำเดะน่ะ หรือว่าเขาเอาแต่เสียงเลารำเลย
แม่นแม่นมันมีเสียงมันมีเสียงคนเว้านำบ่แม่นก่อนนี่เคยรำเรื่องกาดำพร้อมบ่
นั่น
<laughs> เสียงครูอีหลี
อืม ถือว่าทันได้รู้จักครู เธอเลยบ่ทันได้จำเสียงครูได้ ครูเป็นคนอัดเลยคลิปนี้ พาพี่น้องย่างเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง สะออนบ้านพี่สุสายใยพี่น้องเอ้ย นอนก็บ่หลับเดะพี่น้อง โพดโพบักโมบักแตง ไปข้างนอกลมแรง บรรยากาศดีมากเลย เอ้ย สะออนพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่ง นี่ล่ะ บ้านพี่สุสายใย นางเอกสุสายใย เพชรบ้านแพงพี่น้อง เขาบ่เอิ้นบ้านดอก เขาเอิ้นคฤหาสน์ แบบโพดโพบักโมบักแตงซะ จักสิเว้าความใดแหม เฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ซะ คิดแล้วก็บ่ได้อยู่ได้เซาเดะพี่น้อง คิดแล้วก็ไปร้องไปรำ พี่สุก็ดาย แต่ใจมันมักมันรักเนาะพี่น้องเนาะ มักในเสียงร้องเสียงรำ ไปคือเก่า เบิ่งสระอโนดาต เลาเฮ็ดไว้แล้วเรียบร้อย เลาว่าบ่มีคนอยู่ว่าซั้น บ่มีคนอยู่ก็เลยบ่เอาน้ำใส่ไว้ คันซั้นแม่นพากันได้ลงว่ายน้ำว่ายสระอโนดาตแล้วพี่น้อง เบิ่งพู้น เอ้ย มาโพดมาเหลือแท้ ไก่ ไก่ได้ส่ำนี้ก็เอาดอกพี่น้องเนี่ย เนี่ยได้ส่ำหน้าบ้านเลานี่ก็เอาได้หลังส่ำเนี่ย ส่ำนี้ก็บ่แม่นน้อยน้อยบาทเดะพี่น้องนี่ สองแสนสามแสนพู้นแหล้วส่ำเนี่ย โอ้ย เบิ่งบริเวณรอบบ้านเลา อันนี้เป็นห้องอิหยังเลาบุนี่พี่น้อง ห้องมินิ ห้องมินิมินิ เบิ่งหม้องนั่งก็บ่แม่นธรรมดา มาเป็นหินคักคักอยู่เดะพี่น้องนี่ หนักจนบ่มีคำว่าสิหนัก เบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งช่วยกันเนี่ย ข้อยสะออนหลาย นอนก็บ่หลับ บ่เคยพบเคยพ้อ พู้นล่ะ จักเลาเฮ็ดห้องอิหยังเป็นห้องอิหยังแหน่ เบิ่งครับ ประตูนี่มีแต่ประตูแบบนี้เลยแบบมังกร อื้อ เลาะเบิ่งคักคักพี่น้องได้มาแล้ว เป็นครั้งแรกของไก่ที่ได้ไก่ได้มาเดะนี่ ครั้งแรกเลย เบิ่ง เลาเฮ็ดไว้ซุแจซุมุมแหม พาพี่น้องย่างเบิ่งคักคักเบิ่งก่อนนะครับ เอ้ย ป๊าดพี่น้องข้างหลังก็มีอีกเดะนี่ ข้างหลังก็มีเป็นบ้านเป็นหลังเป็นอั่น อั่น อ่า เป็นอั่นบังกะโลอีกข้างหลังอีกเบิ่ง เป็นห้องครัวรึเป็นห้องหยังเลาก็บ่จัก ป๊าด พาพี่น้องเลาะเบิ่งคักคักซะ โอ้ นี่เป็นห้องครัวเลา เนี่ยห้องครัวพี่น้อง นี่แหละ ขนาดครัวก็ส่ำนี้เดะ เบิ่งครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง โพดโพบักโมบักแตง อิหยังก็บ่ปาน ป๊าด ย่างจั่งใดก็บ่ อั่น บ่เบิดพี่น้อง โอ้ ลมเย็นส่วยส่วย ฝนสิตก พี่น้อง ลมเย็นบักคักเลย ฝนจะตก เอ้ย เบิ่ง พาพี่น้องย่างเบิ่งนี่ล่ะครับ เบิ่งคักคัก ครั้งแรกคือกันเดะไก่ได้มานี่ก็ได้ ถือว่ามีบุญวาสนาที่ได้มาพ้อ ที่ได้มาเห็น ได้มานอน ได้มาพักอาศัย ขอบพระคุณ อ่า นางเอกสุ สายใยกับป๋ามดหลายหลายเด้อนะครับ ที่มาให้พักให้ทีมปลาลูกคอกมาพักแล้วก็ทีมศิลปินหลายหลายคนก็มาพักนำกันคือกันนะครับมื้อนี้ พาพี่น้องเลาะเบิ่ง เมื่อ อ่า คลิปก่อนหน้านี้ไก่บ่ได้พาย่างเลาะเนาะ นี่ คลิปนี้พามาเลาะเบิ่งครับพี่น้อง สุดยอด สุดยอดอีหลีครับ บุญวาสนา วาสนาเพิ่นหลายเนาะพี่น้องเนาะ นี่ บ่แม่นธรรมดาเด้อครับ นี่ กำลังสร้างเรื่อยเรื่อยเดะครับ ต่อเติมไปเรื่อยเรื่อยเดะ บ่ทันได้แล้วเดะนี่ครับ บ่ทันได้แล้วเดะนี่ ลมคักพี่น้อง ลมเย็นส่วยส่วยฝนสิตก อืม อ่า น้องมานะ น้องมานะ น้องชูใจ อั่งเปา พี่จัง น้องฟิล์มนะครับ นอนห้องนี้ครับนี่ นอน นอนบ้านหลังฝั่งทางนี้ ไก่นอนหลังใหญ่นะครับ กับครูเอครับ น้องแบม น้องเอิ้นนะครับ สุดยอดพี่น้อง สุดยอด โอ้ย ยิ่งใหญ่อลังการอีหลี ไก่สะออน สะออนหลาย บ่มีฮอดคำสิเว้าพี่น้อง มันสุดยอดอีหลี เลาก็ใจดับใจดีให้มาพัก ให้มาอยู่ ให้มาอาศัย เนาะครับเนาะ สุดยอดเลยครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง สร้างคักสร้างแหน่ จักแม่นเลาเฮ็ดคักเฮ็ดแหน่ สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ไก่สิฝากไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งอาณาจักรบ้านนางเอกสุ สายใย เพชรบ้านแพงนะครับ นี่แหละครับคือบ้านของเรานะครับ สุดยอดมากเลยครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ